จ้ากันเร็วสวัสดีจ้ากันเร็วจ้าเร็ว
สวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้า มาจากพี่ๆจ้าวันนี้นะคะ ก็จะพามากินตำสบายนางนะจ้าวันนี้ฝนก็เข้าตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะวันนี้เข้ากะดึกเด้อจ้าพี่เดซี่มาวันนี้คุณลุงกับฝนเข้ากะดึกเลยได้มาถ่ายคลิปลงด้วยกันนะคะพี่ๆจ้า
เฉียด
วันนี้ก็ตำสบายนางนะจ้า
เช็ดแต่น้องมานั่งก่อน
ตาลโดนขโมย
มาเด้อจ้า
หนู
กินบ่วงอยุกินเนี่ยเดี๋ยวรอไปใส่พร้อมกันเดี๋ยวว่าจะไปใส่หาเลาะใส่บ่วงอยู่
ขนมจีนอยู่ข้างล่าง
คิดมาเลย
เผ็ดป่ะ
กินข้าวกา รถตี
ลูกสาวกินช็อกโกแลตแล้ว
นี่ก็ไปหาหมอมาปนัดยกเดี๋ยวตีมันวิดเลยแบบนี้มันก็แทกเราเส้นเอ็นมันฉีกข้างหลัง
กิน
ผมนี่แหละ เส้นเอ็นฉีกแล้ว
น้องเรียกกินไม่ได้
จริงๆวันนี้ยุดก็ยังได้เงินอยู่เลยเพราะว่ายื่นใบรับรองแพทย์เลยอยู่
เดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับ
เอาคนนั้นก็กินนะเขาสิ
เผ็ด
ไป ไป
อันนั้นมัน
เที่ยวดีกว่า เที่ยวดีกว่าเนาะ
รสจัด ตัวผู้
ขับรถแว้นๆกันแล้ว
ใช้มือใครใช้มือมันยังแสบครับ
กระเด็นใส่ตาปะเนาะ กระเด็นใส่ตารู้เรื่อง เผ็ด ทุกคนขอโทษ
หนูกินช็อกโกแลตเนาะ เนาะ
บ่กินมันนะแกะออก
แม่ฝนซื้อช็อกโกแลตมาให้หนู
อืม กินผัก
กินผักเก่งครับ น้อง มะเขืออะไรลูกเล็กๆอ่ะ
กระพวง
มะเขือพวงอ่ะ น้องสามารถกินเหรียญได้อ่ะแบบเคี่ยวแบบกัดกินกึบกึบกึบเออเหมือนแม่น้องเลย ว่างงอ่ะผมยังงงอ่ะเด็กน้อยกินมะเขือพวงเหรียญกินกัดกินเลยเคี่ยวเคี่ยว ปลาจะแสบ
เอาใส่แว่นใส่แว่นแล้ว
ย่าเนี่ยแข็งขายบ่ดีค่ะ
วันนี้บรรยากาศดี
เอาจ้ะสักถุง
แว่นไปลงคลิปใส่บ่วงหนู
อันสองถุงเต็มนี่ดอกเป็นเอาสอง
นะครับมา
เอาเจ้าขอใจเอาน้ำสักหนึ่ง
แบบรสจัด
โอ้แบบตายลงเลย
โอ้
คิ้วใส่นี่
ไม่ได้กินนานแล้วนะสบายนางไม่ได้กินนานเลย อืมมันอร่อย
กึบกึบกึบกรอบกรอบ
65แม่ถุงเดียวถุงยา ย่าเอาถุงเดียวถุงเดียวก็ได้
ก็เต้นใส่อ่ะ
50 55
อืม เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยอ่ะ
ถุงเดียวเต็มพอดี
มาจากพี่จ๋าวันนี้นะคะฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะจ๊ะฝากติดตามอีกหนึ่งแฟนเพจน้องฝนแฟนเพจนะคะ YouTube ของพี่เลี้ยงน้องแฝด
อืม
พี่ท่านไหนที่สนใจนะคะครีมสลายฝ้าก็สามารถสั่งซื้อได้จ้า วันนี้ฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า